ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าคนไทย มีปืนครอบครองมากที่สุดในเอเชียและในอาเซียน และนอกจากนี้แล้วยอดฆ่าตัวตายด้วยอาวุธปืนของเมืองไทยสูงสุดอันดับหนึ่งในอาเซียน
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าคนไทย มีปืนครอบครองมากที่สุดในเอเชียและในอาเซียน และนอกจากนี้แล้วยอดฆ่าตัวตายด้วยอาวุธปืนของเมืองไทยสูงสุดอันดับหนึ่งในอาเซียน นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าปัญหาอะไรที่ตอนนี้ในประเทศไทยต้องเร่งแก้ไขก่อนนะฮะยาเสพติดหรืออาวุธปืนใครคิดว่ายาเสพติดพิมพ์เลยครับใครคิดว่าอาวุธปืนพิมพ์เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับและเราก็จะได้รู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะครับหลายท่านก็มีพิมพ์มีส่งกันแล้วเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตอ่านก่อนนะครับควรแก้ไขพร้อมกันค่ะเพราะสำคัญพอๆกันนะครับยาเสพติดยาเสพติดยาเสพติดค่ะถ้าต้องเลือกก็ยาเสพติดนะครับยาเสพติดด้วยนะครับหลายท่านก็ดูจะไปดูที่น้ำหนักของความที่ยาเสพติดเป็นหลักสำคัญซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะดูครับว่าท่านผู้ชมนั้นให้ความสำคัญนะครับหลักๆในการแก้ไขปัญหาตรงนี้จุดไหนอย่างไรกันแน่นะครับและเดี๋ยวเราจะได้กลับมาดูตรงนี้กันนะฮะ ควรแก้ไขไปพร้อมๆกันเช่นกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของคนไทยนะครับขอบคุณมากๆนะฮะ เดี๋ยวดูกัน คือผมเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามจากสถานการณ์นี้นะครับคือคนไทยมีปืนครอบครองมากที่สุด ในเอเชียและอาเซียนแถม ยอดการฆ่าตัวตายด้วยวิธีการใช้ปืนเนี่ยพุ่งอันดับหนึ่งในอาเซียนนะฮะเพราะอะไรทราบไหมครับ ผมไปเจอข้อมูลหนึ่งซึ่งเป็นผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องผลสำรวจอาวุธปืนเล็ก นะฮะทำโดยประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ผลสำรวจนี้มีตัวย่อว่า SAS นะฮะผลสำรวจ SAS หรือผลสำรวจอาวุธปืนเล็กจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับเขาทำมาทุกปีทีนี้ข้อมูลที่ทำไว้จนถึงล่าสุดเนี่ยคือปี 2017 ตอนนี้เราอยู่ 2022 เพราะฉะนั้นมันทิ้งห่างมา 5 ปี นี่เป็นข้อมูลที่ล่าสุดจริงๆนะฮะงั้นเรามาดูว่าข้อมูลที่ล่าสุดจริงๆนั้นชี้ให้เห็นแนวโน้มจาก 5 ปีให้หลังมาถึงปัจจุบันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรนะครับปรากฏว่าในแง่อาวุธปืนในประเทศไทยนะฮะผลสำรวจอาวุธปืนเล็ก SAS จากสวิตเซอร์แลนด์บอกอย่างนี้ครับในแง่อาวุธปืนในประเทศไทยเนี่ย ข้อมูลเมื่อปี 2017 5 ปีผ่านมานะฮะ มีคนไทย 10 ล้าน 3 แสนคน ที่ครอบครองอาวุธปืน แน่นอนละ ในจำนวนนี้จะเป็นปืนถูกหรือผิดกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้ในรายละเอียดเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยครอบครองหรือว่ามีอาวุธปืนเนี่ย 10.3 ล้านคน และพอไปดูในแง่อัตราส่วนยิ่งน่าสนใจไปใหญ่ หมายถึงทุกๆคนไทย100คนนะฮะจะมีคนไทยครอบครองปืนอยู่15คน นี่เป็นอัตราส่วนนะฮะและในจำนวนปืน 10.3 ล้านคนที่คนไทยมีเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นปืนที่ผิดกฎหมายเนี่ย 6.2 ล้านกระบอก นี่คือข้อมูลชุดแรกที่ออกมาท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกไงฮะ ถ้าคนเดินมา100คนเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่15คนที่มีปืน หมายถึงคนไทยนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยด้วยและนี่คือข้อมูลเมื่อ5ปีที่แล้วเอาไปต่อครับข้อมูลของผลสำรวจอาวุธปืนเล็ก SAS เนี่ยนะครับเขาก็มีการทำทั่วโลกกับทุกประเทศนะฮะในระดับโลกเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีจำนวนประชาชนที่ ครอบครองปืนต่อหัวที่เราเรียกว่า per capita คือเวลาเราหาเนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะจำนวนประชากรในภาพรวม อะไรก็ว่าไปแต่พอเรามาหาว่าต่อหัวเนี่ยเขาจะลงมาดูว่าต่อทุกคนเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่อันนี้มันจะทำให้เห็นอะไรทราบไหมฮะ มันจะทำให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของความหนาแน่นความเข้มข้น ของสิ่งที่เราใช้เปรียบเทียบกันอยู่นะครับผลปรากฏว่าอย่างนี้ครับว่าในแง่ของอเมริกาเนี่ยนะครับมีจำนวนประชากรที่ครอบครองปืนต่อหัวในสัดส่วนเท่าไหร่ทราบไหมฮะ ทุก100คนมี 120.5 กระบอก นี่คือประเทศเดียวในโลกนะฮะที่ปรากฏว่ามีจำนวนอาวุธปืนมากกว่าจำนวนประชากรต่อหัว นั่นคือทำไมที่สหรัฐอเมริกาจึงได้เกิดเหตุกรณีเรื่องของการกราดยิงบ่อยครั้งถี่รุนแรงโหดร้ายในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับนี่เป็นประเทศเดียวจริงๆครับพอเขาเทียบกันต่อหัวแล้วเห็นไหมฮะจำนวนประชากรที่ครอบครองปืนต่อหัวเนี่ยมี 120.5 กระบอกต่อประชากร 100 คนนะครับประเทศไทยอยู่ตรงไหนทราบไหมฮะจากการจัดอันดับของ SAS เมื่อ 5 ปีที่แล้วประเทศไทยอยู่อันดับที่ 50 ของโลกด้วยสัดส่วนก็คือทุกๆ 100 คนจะมีปืนอยู่ 15.1 นี่แหละครับเป็นอัตราส่วนของประเทศไทยนะครับทีนี้ต่อไปนะฮะข้อมูลอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับจาก gunpolicy.org นี่ก็เป็นองค์กรที่เก็บรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนประเภทอาวุธปืนนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการใช้อาวุธปืนซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดโหดร้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกราดยิงการฆ่าตัวตายนะครับการจดทะเบียนอาวุธปืนทั้งถูกต้องและผิดกฎหมายข้อมูลตรงนี้ชัดเจนมากเลยนะฮะใน gunpolicy.org บอกว่าก็เมื่อ 5 ปีที่แล้วคือ 2017 เนี่ยนะครับ เขามีการจัดเปรียบเทียบและที่น่าสนใจผมให้ดูที่ประเทศไทย ในปี 2017 5 ปีที่แล้วก็จัด 206 ประเทศทั่วโลกพบว่าอย่างนี้ครับประเทศไทยอยู่อันดับที่ 45 จาก 206 ทั่วโลกนะครับปรากฏว่านี่คืออันดับอะไรทราบไหมฮะ เป็นอันดับที่ประชาชนทั่วไปครอบครองปืนต่อหัวในสัดส่วน 15.1 ต่อประชากร 100 คน นี่ในแง่อัตราส่วน ซึ่งตัวเลขเนี่ยสอดคล้องกันกับทางด้านของ SAS สิ่งที่น่าสนใจต่อไปจากการจัดอันดับของ gunpolicy.org ก็คือว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับ 13 ของโลกในแง่ประชาชนที่มีอาวุธปืน 5 ปีที่แล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีคนไทยเนี่ยครอบครองอาวุธปืนหรือมีปืนเนี่ยนะฮะ เป็นอันดับ 13 ของโลกหมายถึงจำนวนภาพรวมทั่วๆไปไม่ได้หมายถึงเฉลี่ยต่อหัวนะครับ แค่2ข้อมูลเราจะเห็นแล้วนะครับว่าทำไมเราอยู่ในอันดับต้นๆจริงๆแม้แต่จะเป็นอันดับต้นๆของเอเชียหรืออาเซียนกับการที่จำนวนประชากรทั่วไปหรือเทียบแบบต่อหัวมีการถือครองอาวุธปืนค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับทีนี้ต่อมานะฮะทุกคนก็จะถามว่าโอ้โหข้อมูลเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยมีปืนตั้ง 10.3 ล้านเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นปืนที่ผิดกฎหมายในนั้นเนี่ย 6.2 ล้านเราก็มาดูปืนที่เขาจดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายกันหน่อยนี่นะฮะปรากฏว่าการจดทะเบียนอาวุธปืนในประเทศไทยอันนี้มีข้อมูลล่าสุดละคือปี 2021 ในปี 2021 มีอาวุธปืนในประเทศไทยที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ 6.01 ล้านกระบอก แต่ถ้าถอยไป 5 ปีที่แล้วคือปี 2017 การจดทะเบียนอาวุธปืนต่อหัวทีนี้เขาไม่คิดต่อหัวแล้วต่อหัวเนี่ยพบว่าอย่างนี้ครับทุกๆ100คนเนี่ย จะอยู่ที่ 9.09 ก็ไม่ใช่น้อยนะฮะก็ในขณะที่ปี 2017 เนี่ยมีจำนวนปืนครอบครองที่ไม่ได้จดทะเบียนและเป็นปืนผิดกฎหมายเนี่ย 4.12 ล้านกระบอก ถอยกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วอัตราของคนไทยครอบครองอาวุธปืนที่ไม่ได้จดทะเบียนและผิดกฎหมายต่อหัวปรากฏว่าทุกๆ100คนจะอยู่ที่ 6.02 ไม่น้อยครับเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นถูกกฎหมายกับผิดกฎหมาย ใกล้เคียงกันมากนะครับสถิติต่อไปอันนี้มาถึงอาเซียน นะสัดส่วนดังกล่าวนี่นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการถือครองตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้เมื่อเทียบระหว่างในเอเชียและอาเซียนเนี่ยประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของอะไรทราบไหมฮะ ในแง่ของอัตราการครอบครองปืนเฉลี่ยต่อหัวทุกๆ100คนเราอยู่ที่ 15.1 แล้วรู้ไหมครับว่าอันดับนี้ ด้วยอัตราเนี่ยเมื่อเทียบเอเชียกับอาเซียนเราเป็นที่หนึ่งครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่รู้จะบอกว่า ยังไงดีนะฮะแต่เรามาดูต่อถ้าเทียบกันในอาเซียนเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งคือไทยฮะ อัตราการครอบครองปืนเฉลี่ยต่อหัวของเราอยู่ที่ 15.1 อันดับ2คือฟิลิปปินส์ 3.6 อันดับ3คือเวียดนาม 1.6 อันดับ4กัมพูชานะฮะมาอยู่ที่ 5 อันดับ5สปป.ลาวอันดับ6เมียนมาอันดับ7บรูไน อันดับ8มาเลเซียอันดับ9ติมอร์ตะวันออกอันดับ10สิงคโปร์และอันดับ11อินโดนีเซียท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าจากการจัดอันดับของหน่วยงานพวกนี้อินโดนีเซียเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่มีอัตราของการครอบครองอาวุธปืนทุกๆ100คนเนี่ยนะครับเป็นศูนย์ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่าทำไมอินโดนีเซียถึงได้ มีตัวเลขเป็นศูนย์อย่างนั้นนี่คือเขาเทียบในอาเซียนนะครับทีนี้ถ้าในระดับเอเชียท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับเอาแล้วจากประเทศใหญ่ๆโตๆเช่นจีนเช่นอินเดียหรือว่าประเทศเล็กๆอื่นๆก็มีเนี่ยนะครับตกลงเขามีอัตราการครอบครองปืนเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่และทำไมไทยถึงมากที่สุดในเอเชียมีครับไทยก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งด้วยสัดส่วนของการครอบครองปืนเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยนะครับที่ 15.1 อย่างที่ผมบอกไปอินเดียรู้เปล่าครับว่ามีอยู่เท่าไหร่อินเดียเนี่ย 5.3 เท่านั้นเองฮะเมื่อเทียบต่อ100คน จีนแผ่นดินใหญ่และฮ่องกงเท่ากัน 3.6 เมื่อเทียบต่อ100คนญี่ปุ่นเนี่ย 0.3 นะเมื่อเทียบกับ100เกาหลีใต้เนี่ย 0.2 ไต้หวันเนี่ย 0.0 คือเป็นศูนย์เลยฮะ และในแง่โอเชียเนียอันนี้จะเยอะ โอเชียเนียจะเยอะมากคือถ้าพูดถึงโอเชียเนียก็จะมีออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะฮะปรากฏว่าในโอเชียเนียที่เยอะที่สุดเลยคือนิวซีแลนด์ฮะทุกๆ100คนมีการครอบครองอาวุธปืนต่อหัว 26.3 โอ้ นิวซีแลนด์นี่เยอะมากนะครับส่วนออสเตรเลียมา 14.5 สูสีกับไทยนะครับก็นี่แหละครับคือเป็นข้อมูลที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าทำไมเนี่ย อาวุธปืนนะที่มีอยู่ในไทยจดทะเบียนถูกต้องไม่จดทะเบียนถูกต้องหรือเป็นปืนลักลอบเนี่ยนะครับถึงได้มีปริมาณสัดส่วนเทียบต่อหัวให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเราอยู่ในอันดับต้นๆเหมือนกันนะฮะกับการที่มีปืนอยู่ในประเทศไทยมากทีเดียวนะครับต่อมานะฮะ สิ่งที่เห็นต่อไปก็คือข้อมูลอีกจุดหนึ่งก็คือสถาบันสุขภาพมิติและการประเมินแห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตันที่เรียกกันว่า IHME เมื่อปี 2019 อันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับจากสถาบันนี้เขาบอกงี้ครับว่า สถิติผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายด้วยอาวุธปืนทั่วโลกระหว่างปี 1990 ถึงปี 2019 ของอเมริกาเนี่ยนำโด่งเลยฮะคือสหรัฐอเมริกามีประชากรประมาณ300กว่าล้านคนจากจำนวนประชากรทั่วโลกทั้งหมดประมาณ 1,700 7,000 กว่าล้านคนถูกไหมฮะปรากฏว่าประชากรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอยู่ 4% ของประชากรโลกแต่ปรากฏว่ากลับมีถึง 44% ของผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายด้วยอาวุธปืนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจึงได้เห็นเนี่ยฮะข่าวสารที่มาจากอเมริกาในกรณีที่เกิดการยิงกันกราดยิงกันนะฮะไม่ว่าจะในสถานบันเทิงสถานการศึกษาชุมชนนะที่อยู่ใกล้กันระหว่างคนผิวสีกับคนที่ไม่ใช่ผิวสีอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้สถาบันตัวนี้มีตัวเลขของเมืองไทยไหมคำตอบคือมีครับนะเรามาดูกันนะฮะสถาบันสุขภาพมิติและการประเมินแห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตัน IHME เป็นข้อมูลเมื่อปี 2019 บอกว่าสำหรับประเทศไทยนะฮะมีจำนวนผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายด้วยวิธีใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับระหว่างปี 1990 ถึง 2019 เนี่ยประเทศไทยมี 332 กรณี เราใช้คำว่าเคสนะครับและท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าตัวเลขนี้เป็นยังไง มากเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนครับ นี่เป็นอีกตัวเลขอีกสถาบันหนึ่งที่ยืนยันเลยนะครับว่ามีการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายด้วยอาวุธปืนในช่วงปี 1990 ถึง 2019 ในอาเซียนสำหรับประเทศไทยมี 382 กรณีมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอาเซียน อันดับ 2 คือใครรู้ไหมฮะ อินโดนีเซีย 154 อันดับ 3 เวียดนาม 144 อันดับ 4 ฟิลิปปินส์ 110 อันดับ 5 เมียนมา 47 อันดับ 6 มาเลเซีย 42 อันดับ 7 กัมพูชา 15 อันดับ 8 สปป.ลาว 19 อันดับ 9 สิงคโปร์ 1 และอันดับ 10 ก็คือติมอร์ตะวันออกมีแค่ 1 นะครับ และข้อมูลที่ทำให้เรารู้สึกว่าตอกย้ำเข้าไปอีกถึงเรื่องของ โอกาสความเสี่ยงและความไม่ปลอดภัยในการที่เรามีจำนวนปืนนะฮะไม่ว่าจะเฉลี่ยต่อหัวหรือในภาพรวมก็แล้วแต่ค่อนข้างจะมากและก็สูงในอันดับต้นๆของเอเชียและเป็นอันดับหนึ่งอาเซียนนี่คืออะไรทราบไหมฮะ การเสียชีวิตจากอาวุธปืนในประเทศไทยนะครับสถาบันเดิมฮะคือสุขภาพมิติและการประเมินแห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตันเป็นข้อมูลในปี 2019 พบว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้เสียชีวิตจากการใช้อาวุธปืนมากเป็นอันดับ 2 ในกลุ่มประเทศอาเซียนรองจากอันดับ 1 คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับ นี่แหละครับจึงทำไมเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกันแล้วก็มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเชื่อมโยงกับกรณีของเหตุเศร้าสลดโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับศูนย์เลี้ยงเด็กเล็กที่จังหวัดหนองบัวลำภูเมื่อวานนี้นะครับวันผมถึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับว่า ตอนนี้ปัญหาอะไรที่ต้องเร่งแก้ก่อนในประเทศไทยก็คือยาเสพติดหรืออาวุธปืน ใครคิดว่ายาเสพติดก็พิมพ์ยาเสพติดครับใครคิดว่าปืนก็พิมพ์ปืนเข้ามานะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นได้มองเห็นเกี่ยวกับเรื่องไหนอย่างไรกันนะครับอย่าลืมกันนะฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes ของเรานะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งของ YouTube ของเราด้วยนะครับ